สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาเตรียมสอบ RT สำหรับน้องๆป .หนึ่ง อีกครั้งนะคะ ต่อไปนี้จะเป็นการอ่านรู้เรื่องนะคะ คุณครูอ้อมจะมีคำศัพท์มาให้เด็กๆอ่านก่อน แล้วหลังจากนั้นเราจะมาดูรูปภาพประกอบกันนะคะ แล้วค่อยมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ไปที่คำที่หนึ่งคำว่าดวงอาทิตย์ กระทง เก้าอี้ ขนมเค้ก โทรทัศน์ ไดโนเสาร์ ก๋วยเตี๋ยว ร้องเพลง จระเข้ น้อยหน่า เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันนะคะ แล้วลองมาทายกันดูว่าคำว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คำนี้คือขนมเค้กนั่นเอง รูปภาพต่อไปค่ะ คำว่า คำว่าเก้าอี้ค่ะ แล้วรูปนี้นะคะ ดวงอาทิตย์ถูกต้องค่ะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ น้อยหน่า ใช่ค่ะ ภาพต่อไปเลยค่ะ โทรทัศน์นั่นเองค่ะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ กระทงถูกต้องค่ะ ตัวอะไรคะ จระเข้ถูกต้องค่ะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ ไดโนเสาร์ เขากำลังทำอะไรคะ ร้องเพลงถูกต้องค่ะ แล้วภาพนี้ล่ะคะ มันคือ คอมพิวเตอร์เก่งมากค่ะ แล้วชามนี้ล่ะคะ ก๋วยเตี๋ยวเก่งมากค่ะ เดี๋ยวเราลองมาทายคำกันดูนะคะ จากภาพต่างๆตามนี้นะคะกอไก่ถึงต่อประตักเป็นรูปอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือรูปอะไรคะ คอควายดวงอาทิตย์นั่นเองค่ะ แล้วอันนี้ล่ะคะ ชอชิงกระทงค่ะ แล้วภาพนี้คือภาพไหนคะ ขอไข่เก้าอี้ค่ะ เก่งมาก แล้วนี่ล่ะคะ กอไก่ขนมเค้กค่ะ ภาพนี้ล่ะคะ จอจานโทรทัศน์นั่นเองค่ะ แล้วคำนี้ล่ะคะตรงกับภาพไหน สอโซ่ไดโนเสาร์ค่ะ อันนี้ล่ะคะ ดอชดาก๋วยเตี๋ยวนั่นเอง และ ชอเชอค่ะร้องเพลง ต่อประตักจระเข้ค่ะ และสุดท้าย ก็คือ งองูน้อยหน่านั่นเองนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนกันบ่อยๆนะคะ สามารถกดดูซ้ำๆนะคะ เพื่อจะได้เก่งๆนะคะ แล้วกลับมาพบกับครูอ้อมในคลิปถัดไปวันนี้สวัสดีค่ะ